ไม่ได้ก็ไม่เอา สิงห์เตรียมยื่นไกเซโดครั้งสุดท้าย ลือเชลซีเลิกสนแชร์กี บัญชีไม่เป๊ะเชลซีจ่ายค่าปรับยูฟ่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเย็นนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผมก็สำหรับคนที่มาดูครั้งแรกผมทำเป็นตอนๆมาให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้เหมือนเดิมนะครับผม A Ray of Sunshine นะเดี๋ยวใกล้จะวันแม่แล้วเดี๋ยวจะมีคอลเลคชันวันแม่ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดและติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะบาโล Organizer นะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดบาโลฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันไปเริ่มกันที่ข่าวของ มอยเซส ไกเซโดกันก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ หลายสื่อเลยนะครับผมก็มีทั้ง Sky Sport โรมาโน่นะครับผม Times นะแล้วก็มีสื่อจากเอกวาดอร์ด้วยเหมือนกันนะเริ่มที่จากดามิเชตก่อนนะครับผมอันนี้รายงานจาก Sky Sport นะบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ยอมแพ้ที่เซ็นสัญญากับมอยเซส ไกเซโดนะครับผมมาจากไบรตันนะหลังจากที่โดนปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดไปที่80ล้านปอนด์ยังไงก็การเจรจายังดำเนินต่อไปนะครับผม โรมาโน่บอกว่ายังไงโรมาโน่บอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้ถอนตัวจากการเจรจากับไมเซส ไกเซโดนะครับผมทำการที่มีรายงานในวันพฤหัสที่ผ่านมาว่าโดนปัดดีลตกไปนะครับผมไบรตันเนี่ยมีจุดยืนที่ชัดเจนของพวกเขานะครับผมหลังจากที่ปฏิเสธข้อเสนอที่ราคา80ล้านปอนด์ไปเมื่อวานนี้ แต่นั่นเนี่ยก็ไม่ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมแผนการของเชลซีเนี่ยก็ยังคงติดต่อและยังดำเนินการพูดคุยกันต่อไป The Times นะครับผมนำโดยแกรี่เจคอบนะครับผมแล้วก็มีทอมออลนัทแล้วก็มีคอนสแตนตินแอกเนอร์ด้วยนะบอกว่า มอยเซส ไกเซโดนะครับผมและเอเย่นของเขาเนี่ยได้มีการเข้าไปพูดคุยกับไบรตันนะครับผมเพื่อพยายามที่จะทำให้ราคาเนี่ยต่อให้มันลดลงมากกว่า100ล้านปอนด์ได้ไหมนะครับผมเชลซีเนี่ยโดนปฏิเสธข้อเสนอไปนะครับผมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาที่ราคา80ล้านปอนด์นะแต่การที่ไบรตันเนี่ยมีจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยทำให้ไกเซโดเริ่มรู้สึกไม่พอใจนี่ตามรูปไปเลย <laughs> และไกเซโดเนี่ยก็กระตือรือร้นที่จะย้ายไปที่เชลซีด้วยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีรายงานจากโชเซ่อัลเบโตนะครับผมโมเลสติน่านะอันเนี้ยเป็นสื่อจากเอกวาดอร์นะครับผมก็ RTS เอกวาดอร์นะบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งที่5และจะเป็นข้อเสนอครั้งสุดท้ายสำหรับมอยเซส ไกเซโดของไบรตันแล้วด้วยเหมือนกันนะก็คือไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเว้ยอย่างนั้นเลยนะครับผมก็ยืดเยื้อมากเสียเวลานะอย่างที่บอกไปก็คืออยากได้ก็จริงนะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยถ้ามันยืดเยื้อมากๆเนี่ยมันส่งผลต่อสภาพของทีมด้วยต่อแผนการเล่นของทีมด้วยเหมือนกันทีมจะได้ไปโฟกัสตัวอื่นนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้ายื่นคำขาดขนาดนี้เนี่ยมันจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะเขาคงอยากได้เงินต้น80เนี่ยแหละแต่ add-on หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปจบที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับอนาคตของมอยเซส ไกเซโดนะ ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมแวะไปพูดถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์หน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก Sky Sports เหมือนกันนะครับผมดาเมเชียเหมือนกันนะบอกว่า มีการพูดถึงนะครับผมว่าเวสต์แฮมเนี่ยยังให้ความสนใจกับคอนเนอร์กาลาเกอร์อยู่นะซึ่งเขาเนี่ยเล่นบทบาทสำคัญเลยในช่วง pre-season ของเชลซีนะครับผมก็ 2 นัดแรกนะและทำประตูได้ด้วยนะครับผมกาลาเกอร์เนี่ยเหลือสัญญาอีก 2 ปีนะซึ่งสกายสปอร์ตเนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งว่าเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะขยายสัญญาของเขาด้วยนะครับผมและก็ไม่คิดว่าจะถูกตัดโอกาสในการย้ายทีมด้วยเหมือนกันนะก็อย่างที่บอกเป็นไปได้ทั้ง2ทางนั่นแหละจะอยู่ต่อถ้าอยู่ต่อก็ต้องต่อสัญญาถ้าไม่อยู่ก็อาจจะมีการขายออกไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนอีกคนนึงนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยรายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมพูดถึงโนนี่มาดูเอเก้นะบอกว่าเชลซีเนี่ยหวังว่ามาดูเอเก้นะครับผมจะกลับมาในเกมที่พบกับฟูแล่มนะครับผมในเมืองวอชิงตันนะที่จะเจอกับฟูแล่มในวันพรุ่งนี้ในวันใช่ก็คือจะเป็นวันอาทิตย์เช้าวันนี้นะครับผมก็เช้าวันนี้บอกว่า <laughs> ไม่งงก็คือ ตี 1:45 ตี 1:45นะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะได้ลงหรือเปล่านะก็หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บ hamstring ไปนะครับผมซึ่งทำให้ช่วง pre-season ของเขาเนี่ยมันหยุดชะงักลงไปด้วยนะเอาก็เดี๋ยวรอดูว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับผมสำหรับโนนี่มาดูเอเก้นะ ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันนะอันนี้เนี่ยรายงานจากนาธานคิสซิ่งจริงๆฟังได้นะจากรายงาน CFC New Page นะครับผมบอกว่า ได้รับแจ้งนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของแชร์กีนะครับผมเนื่องจากทัศนคติของแชร์กีเนี่ยจึงทำให้ดีลเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วด้วยเหมือนกันก็ รอดูกันต่อไปนะครับผมอย่างที่บอกนะดีลไกเซโดตัวตัดเกมเนี่ยต้องจบก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปดูเรื่องของตัวรุกกันอีกทีนึงแต่ก็ ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันถึงจะเป็นนาธานกิสซิ่งก็เถอะมันยังไม่มีสื่อใหญ่ออกมารายงานไปในทางเดียวกันนะก็เดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงอันเจโลกาเบียลหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Athletic UK นะบอกว่า โรอิกดิเชียนะครับผมที่เป็นหัวหน้าทีมสรรหาของซาสบุกนะบอกว่า ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บราซิลนะครับผมเพื่อจับตาดูฟอร์มของอันเจโลนะก่อนหน้านี้อยู่ที่บราซิลนะครับผมแล้วก็ เนี่ยจะมีการลงเล่นกับซานโตในช่วง3ปีที่ผ่านมานะซึ่งเขาเนี่ย ได้แชร์ข้อมูลนะครับผมให้กับเชลซีนะก็ได้โน้มน้าวให้เชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับนักเตะมาในราคา15ล้านยูโรนะ ดิเชียเนี่ยบอกว่าต้องการให้อันเจโลนะครับผมอยู่ที่ซาสบุกด้วยเหมือนกันนะแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ง่ายของเชลซีที่จะส่งเขาไปยืมตัวหลังจากที่จบ pre-season แล้วด้วยเหมือนกันฟอร์มดีอย่างที่บอกนะครับผมก็แค่ต้องมี ไม่รู้เหมือนกันนะไปอยู่กับปาติกเวล่าแล้วฟอร์มจะเป็นยังไงด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอต่อไปนะก็ผมคิดว่าการที่เราจะมีข่าวกับทั้ง โมฮัมเหม็ด คูดูสใช่ไหมแชกีหรือว่าจะเป็น ไมเคิลโอลิเซ่หรืออะไรตามเนี่ยมันเป็นตำแหน่ง ที่ใกล้เคียงกันกับอันเจโลด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็อาจรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะว่าสุดท้ายอันเจโลเนี่ยจะได้ไปทัสบุกหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ทุกคนคิดยังไงก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับ โอเคเอาข่าวต่อไปนะครับผมเป็นกาเบรียลเหมือนกันนะแต่เป็นกาเบรียลสโนนีน่านะครับผมอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะบอกว่าตอนนี้นะครับผมสโมสรใน เบลเยียมนะใกล้ที่จะได้ยืมตัวกับกาเบรียลสโลนีน่าแล้วใกล้จะ here we go เร็วๆนี้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมเข้าใจว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลงด้วยสัญญายืมตัว1ปีนะจนถึงมิถุนา 2024 สโลนีน่าเนี่ยต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับผมและเขาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของแผนอนาคตที่เชลซีด้วยเหมือนกันนะก็ทีมที่จะไปเนี่ยชื่อว่าแคชยูเปียนนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูยูเปียนอ่านผิดขออภัยดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ใกล้จะ here we go แล้วนะครับผมไม่ได้ลงเล่นเลยช่วง pre-season นะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า นัดที่เจอกับฟูลแลมจะได้ลงหรือเปล่านะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคอันนี้นะครับผมรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะบอกว่า เชลซีเนี่ยยืนยันนะครับผมว่าลูอิสฮอลเนี่ยจะไม่โดนขายในซัมเมอร์นี้นะครับผมท่ามกลางที่มีการให้ความสนใจจากนิวคาสเซิลก็ตามนะเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยกำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่อยู่นะครับผมและฮอลเนี่ยถูกพิจารณาว่าเป็นเป้าหมายด้วยยังไงก็ตามได้รับแจ้งว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ขายเขานะครับผมหลังจากที่เสียเมาท์ให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกในตลาดซื้อขายรอบนี้ไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเมาท์ ฮาแวร์ตโควาซิชอีกนะครับผมก็คงไม่คิดอยากจะแล้วน้องเนี่ยอายุยังน้อยแล้วน่าจะได้อยู่กับทีมยาวๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามอนาคตของน้องกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวสุดท้ายนะครับผมไปพูดถึง statement อันนี้หน่อยอันเนี้ยเป็น statement ของเชลซีนะครับผมพูดถึงการตัดสินใจของยูฟ่าเนาะก็ จริงๆเนี่ยเนื้อหาก็คือไม่มีอะไรนะก็คือแบบว่าเชลซีเนี่ยได้ออกแถลงการนะครับผมเรื่องของการตกลงจ่ายเงิน10ล้านยูโรที่เป็นค่าปรับให้กับยูฟ่านะครับผมเนื่องจากว่ามีการตรวจบัญชีแล้วเนี่ยในช่วงของยุคเสี่ยหมีนะครับผมมันไม่ค่อยสมบูรณ์พอมันไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยก็ เขาบอกว่าเคสนี้เชลซีเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็ช่วยเหลือยูฟ่าในการสอบสวนเรื่องเหล่านี้และหลังจากที่วิเคราะห์กันโดยหน่วยงานควบคุมทางการเงินของยูฟ่าแล้วเนี่ยสโมสรเนี่ยได้เข้าสู่ข้อตกลงนะครับผมกับยูฟ่าภายใต้ตกลงดังกล่าวเนี่ยก็คือจะต้องจ่ายเงินสนับสนุนนะครับผมให้กับยูฟ่าเนี่ยประมาณ10ล้านยูโรนะครับผมเพื่อเป็นการชำระในเขาเรียกนะค่าปรับตรงนี้ไปด้วย ตามหลักของกลุ่มเจ้าของใหม่ของเชลซีนะครับผมก็ได้มีการปฏิบัติตามกฎหมายนะอย่างสมบูรณ์และโปร่งใสนะครับผมแล้วก็หน่วยงานเนี่ยช่วยกำกับดูแลด้วยเรารู้สึกว่าเราเนี่ยซาบซึ้งนะครับผมในกรณีที่เราได้รับการสรุปโดยการเปิดเผยนะครับผมเชิงรุกต่อยูฟ่านะแล้วก็ข้อตกลงนี้ที่แก้ไขได้ก็ได้รับรายงานอย่างเต็มที่เราเนี่ยขอแสดงความขอบคุณต่อยูฟ่านะครับผมสำหรับการพิจารณาเรื่องนี้และเชลซีเนี่ยให้ความสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ที่มีกับยูฟ่าเป็นอย่างมากนะแล้วก็ตั้งตารอที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ในอีกหลายปีข้างหน้าด้วยเหมือนกันก็ เอาจริงๆว่าก็คือ ถ้าว่าเราก็คือก็ จ่ายไปไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็คืออ่ะสรุปก็คือเขาบอกว่ายุคเสี่ยหมีเนี่ยมี มีบัญชีบางอย่างที่มันตรวจสอบไม่ได้แล้วมันดูแปลกๆอยู่เขาก็เลยปรับมาทีมเราแล้วก็จ่ายประมาณ10ล้านยูโรนะก็จริงๆก่อนหน้านี้มีความเสี่ยงเยอะกว่านี้นะมีความเสี่ยงเยอะกว่านี้ว่าจะเป็นแบบ จะถูกปรับ financial fair play หรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้สุดท้ายก็มาจบกันที่10ล้านยูโรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรการเงินแล้วแหละก็จ่ายไปแล้ว10ล้านยูโรก็ถูกปรับไปในกรณีนั้นนะครับผมส่วนเรื่องอื่นเขาไม่ยอมมีการพูดถึงนะก็ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็จ่ายไปจะได้จบๆเนาะประมาณนั้นมากกว่านะครับผมก็โชว์รวยโชว์รวยอีกแล้วเสี่ยทอด <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าจะมีปัญหาอะไรมาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าช่วงนี้ก็ยูฟ่าก็เริ่มตัดสินหลายอย่างแล้วนะล่าสุดก็มีที่ยูเว่ โดนปัดไม่ให้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยแล้วก็โดนปรับอีก20ล้านยูโรด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าทีมอื่นจะมีกรณีอะไรแบบนี้หรือเปล่ารอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ข่าวของมาเตอุสฟังก้าหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากสื่อจากบราซิลนะแล้วก็ไซมอนจอห์นสันนะครับผมอ่ะบอกว่ายังไง SBT Rio บอกว่าบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยได้ปฏิเสธให้ความสนใจนะครับผมมาเตอุสฟังก้าแล้วนะซึ่งเมื่อช่วงบ่ายนะครับผมก็มีการพูดคุยกับฟลาเมงโกนะและเอเย่นของเขาเรื่องค่าตัวนะแต่ตอนนี้เชลซีไม่ได้มีการเจรจาอะไรกับฟลาเมงโกสำหรับฟังก้าแล้ว ไซมอนจอห์นสันของ Athletic UK นะบอกว่าเชลซีเนี่ยยังให้ความสนใจกับมาเตอุสฟังก้าของฟลาเมงโกอยู่นะซึ่งดีลเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเพราะเขาเนี่ยไม่เต็มใจที่จะย้ายไปยืมตัวที่สตราสบูร์กเหมือนกันและต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกทันทีนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงยืดเยื้อจังเลยไอ้น้องคนนี้เนาะก็รอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นยังไงก็แชร์กันมาได้นะครับผมก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากไว้ด้วยกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะแฟนเพจบาลัวแล้วก็ไลน์แอดบาลัวฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงก็อย่างที่บอกนะทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็น่าจะยื่นครั้งสุดท้ายแล้วแหละเนาะกับไกเซโดนะครับผมไม่งั้นเสียเวลาแล้วแล้วก็แชร์กีฟังหูไว้หูก่อนนะครับผมแล้วก็คิดว่าไงจ่ายเงิน10ล้านเป็นค่าตรงค่าอะไรไปหรือเปล่าอะไรมานี้ก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงก็อย่างที่บอกทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมหน่อยคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย